ช่วงนี้นะครับอากาศแปรปรวนครับช่วงกลางวันเนี่ยก็จะอากาศร้อนนะครับกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นครับทำให้หลายคนเนี่ยมีอาการไอนะครับจามน้ำมูกไหลนะครับบางคนมีตาแดงแล้วก็ตาบวมครับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นอาการภูมิแพ้อากาศครับซึ่งอาการภูมิแพ้เนี่ยก็เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายนะครับที่ตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามาในร่างกายเช่นวัชพืชครับไรฝุ่นครับเกสรดอกไม้ครับหรือว่าเป็นขนสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงในบ้านนะครับหรือแม้กระทั่งอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วก็ตามนะครับและนอกจากอาการที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับในบางคนเนี่ยยังมีผื่นคันบริเวณข้อศอกนะครับหัวเข่าแล้วก็อาการตามที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นหนักเนี่ยอาจจะมีอาการลมพิษนะครับเป็นตุ่มนูนแดงๆขึ้นตามร่างกายและในคนที่เป็นหนักที่สุดเนี่ยก็จะมีอาการแพ้ในระยะฉับพลันนะครับก็คือว่าอาจจะมีอาการหายใจเหนื่อยหายใจมีเสียงวีดลมพิษขึ้นทั่วร่างแล้วก็มีอาการช็อกถึงเสียชีวิตได้ครับบางคนนะครับก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยแพ้อะไรแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ครับว่าอาการที่มีน้ำมูกออกนะครับตาบวมนะครับมีอาการจามไอบ่อยๆเนี่ยเป็นจากแพ้สิ่งใดก็แนะนำนะครับไปพบคุณหมอด้านภูมิแพ้หรือคุณหมอด้านผิวหนังก็ได้ครับเพื่อทำ skin test นะครับหรือ test ผิวหนังและอาจจะมีการเจาะเลือดเพื่อเช็คว่าคุณแพ้อะไรนะครับเช่นแพ้ไรฝุ่นไหมแพ้เกสรดอกไม้หรือแพ้ขนสัตว์เลี้ยงนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงวิธีลดอาการภูมิแพ้ให้ทุกคนฟังนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคุณจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับหรือกำจัดสิ่งที่คุณแพ้ครับและสิ่งที่มักจะพบว่าแพ้เยอะที่สุดนะครับในคนทั่วไปคือไรฝุ่นครับไรฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นครับเป็นชื่อสัตว์ตัวหนึ่งครับที่มักจะอยู่ในเครื่องนุ่งห่มครับเช่นนะครับเสื้อผ้าของเรานะครับผ้าปูที่นอนนะครับผ้าห่อหมอนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณจะต้องซักอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับและไรฝุ่นจะตายเมื่อเราซักในน้ำอุ่นครับบางคนเนี่ยไม่มีน้ำอุ่นให้ซักนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้ซักน้ำเย็นครับแต่ว่าเอามาอบนะครับในเครื่องอบผ้าก็ได้ครับที่อุณหภูมิ60องศาขึ้นไปไรฝุ่นจะตายหมดครับ อย่างต่อมานะครับคุณสามารถหาตัวช่วยได้ก็คือการใช้ยาครับไม่ว่าจะเป็นยารับประทานนะครับหรือยาพ่นจมูกแต่ยาทั้งสองอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้โรคหายขาดครับเพียงแค่บรรเทาอาการเท่านั้นนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับถ้าคุณใช้มาหลายวิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับคุณหมออาจจะแนะนำคุณนะครับให้ฉีดวัคซีนเพื่อลดอาการภูมิแพ้ครับซึ่งวัคซีนตัวนี้เนี่ยจะต้องฉีดทุก1สัปดาห์ในช่วง 3-5 เดือนแรกครับจากนั้นนะครับต้องฉีดทุก1เดือนตลอดต่อเนื่องจนครบ5ปีครับและมีโอกาสอาการที่ดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับและเป็นการรักษาที่ตรงจุดที่สุดครับจากที่ผมได้กล่าวมานะครับโรคภูมิแพ้เป็นโรคที่ยอดฮิตมากๆเลยครับและวิธีเพิ่มเติมที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้นะครับคือต้องสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองแข็งแรงครับโดยการออกกำลังกายครับดูแลโภชนาการกินอาหารที่มีประโยชน์ครับและก็จัดสภาพแวดล้อมในบ้านให้ปลอดโปร่งนะครับสะอาดและสุดท้ายครับอย่าลืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกๆปีด้วยนะครับ